ฮัลโหล
ฮัลโหลมึงเออเดี๋ยววะ
เออ
เดินงานได้แล้วเว้ย
เออตื่นแล้วตื่นแล้วเออ
เออ อืม
อาซาเถียงอ่ะเหรอ อีมาทำงานที่ร้านอั๊วทุกวันนั่นแหละ
เพราะอะไรอะเหรอ
เฮ้ยไอเถียนเป็นไงบ้างวะ
พบกับพวกเราได้ที่ซาโลหกร้อยในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้
ตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ มองอะไรเฮียอ้วนสวยกว่าตั้งเยอะ